กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ รถสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ แม้วันสงกรานต์เราก็ไม่พลาดที่จะมานำเสนอรถสวยๆให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตู Isuzu dmax สามจุดศูนย์ Common Rail Diesel นะคะ รถปี ศูนย์หก ค่ะ ตัวสูงด้วยนะคะ ดอกยางอย่างดีเลยค่ะ เหมือนยางใหม่เลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กครบชุดค่ะ สีสันดูดีภายในดูสะอาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา สี่ ประตู ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากๆค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะคะ ราคาเงินสดคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมขับพร้อมวิ่ง ใช้งานกันได้สบายนะคะ สนใจทักเข้าไปคุย โทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้ากันได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ พิกัดอยู่แถวตัวเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลและเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้แล้ว ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนจากกันช่วยกดไลค์ไว้ให้แอดมินหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ